ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้พบศิษยาภิบาลในเสาร์ที่ 4 มิถุนายนนะครับพระธรรม โยชูวาบทที่ 23 ก็ได้พูดถึง เรื่องของ โยชูวาซึ่งเป็นผู้นำ ชนชาติอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนและช่วยอิสราเอลรบทำสงครามยึดครองแผ่นดินจนกระทั่งท่านมาถึงช่วงวาระสุดท้าย ของชีวิตของท่าน พระคัมภีร์ใช้ในข้อที่ 1 ว่าท่านเองชรา นะครับแล้ว อายุมาก และช่วงเวลาจังหวะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่อิสราเอลพักสงบจากพวกศัตรูที่อยู่ล้อมรอบ การที่พักสงบนั้นนะไม่ใช่เป็นช่วงเวลาที่เราจะสะดวกสบาย ปล่อยตัวปล่อยใจนะเรายิ่งต้องระมัดระวังและ สิ่งนี้โยชูวา รีบฉวยโอกาสที่จะกระทำ คือเรียกชุมนุมชนชนชาติอิสราเอลให้มารวมกัน เพื่อที่จะ กำชับเขาว่าเขาควรจะทำอะไรและเตือนเขาว่าอย่าทำอะไร วันนี้ผมหัวข้อจึงตั้งไว้ ว่าคำกำชับและคำเตือนของผู้นำชรา นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นดู โยชูวาเริ่มต้นด้วยข้อที่ 3 บอกพวกท่านได้เห็นสิ่งต่างๆที่พระยะโฮวาได้ทรงกระทำ ก็หมายถึงที่ช่วยพวกเขาในการสู้รบกับอิสราเอลเพราะอิสราเอลมานี้ไม่มีทาง ที่จะสู้รบคน นะครับ ชนชาติอิสราเอลที่มีกำลังคนและอาวุธลดลบเหนือกว่าอิสราเอล พูดง่ายว่าปิดประตูสู้ทันที แล้ว นะครับ ประชาชาติที่เหลืออยู่คือยังเหลืออีกเพียงเล็กน้อยที่พวกเขาจะต้องขับไล่ออกไปและพระเจ้าสัญญาว่าจะช่วยเขาอยู่ในข้อที่ 5ในช่วงเวลาจังหวะนั้นเองโยชูวาจึงกำชับ นะ อิสราเอลว่าควรจะทำอะไรมีทั้งหมด3กำชับด้วยกัน 1 จงมั่นคงและรักษา กระทำ ตามธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ ก็เป็นบัญญัติที่พระเจ้าทรงผ่านมา ให้กับอิสราเอล ให้กระทำตาม ผ่านทางโมเสสซึ่งบันทึกไว้ในหนังสืออยู่ในข้อที่ 6 ประการที่ 2 คำกำชับที่ 2 คือติดพันอยู่กับพระยาเวห์ นะครับ ในพระคัมภีร์ใช้คำว่านะติดพันในคำแปลเดิม ของฉบับเก่าแต่ในฉบับใหม่นี้ใช้คำว่าจงยึดมั่น นะอยู่กับพระยาเวห์ก็คือ ยึดมั่นในความเชื่อ ในพระเจ้าความเป็นพระเจ้าของพระองค์ 3 จงระวังตัวที่จะรักพระยาเวห์ การรักพระเจ้า ก็กำลังบอกถึงว่า มีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเราจะไม่มีพระอื่นในใจของพวกเรา ไว้ ทั้ง3ข้อนี้ผมคิดว่าพวกเราทุกคนไม่มีปัญหาเข้าใจกันดี แต่สิ่งที่ข้อคิดที่เรานำมาคิดนั้น การที่เราจะอยู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาเป็นแผ่นดินของพระเจ้าเป็นแผ่นดินที่ดีพระเจ้าต้องการ และคาดหวัง ที่ ประชากรของพระองค์หรือชนชาติของพระองค์พลเมืองของพระองค์ นะครับต้องเป็นคนที่มีชีวิตความประพฤติที่ดีด้วย นะครับพวกเราทุกคนนะครับพระเจ้า เลือกพวกเราเราเชื่อในพระเจ้าเราอยู่ในแผ่นดินแห่งพันธสัญญาใหม่ซึ่งเรากำลังเดินทางเพื่อเข้าไปในแผ่นดิน บนสวรรค์ถาวรเป็นนิจในช่วงเวลาที่เราเองดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ พระเจ้าคง พระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เรานะครับรักษาธรรมบัญญัติของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ แล้วดำเนินชีวิตที่รักพระเจ้าไม่มีอะไรสิ่งที่ดีกว่าที่จะช่วยป้องกันเรา จากการที่เราเองจะหลง ติดตาม นะครับพระอื่น นะ นี่ในข้อที่4นะครับ โมเสสเตือนคือถ้าอิสราเอล ทอดทิ้งพระยาเวห์ จะเกิดอะไรขึ้น และทอดทิ้งโดยทางอะไรมีอยู่สองทางด้วยกันที่ โมเสสกล่าวในที่โยชูวากล่าวในที่นี้คือ 4.1 โดยการแต่งงาน ก็คือเมื่อ แต่งงานกับชนชาตินะครับคานาอัน การผ่านทางพิธีการแต่งงานสมรสการผูกพัน ในครอบครัว ก็จะมักจะเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมทางด้านศาสนาและไม่นานที่จะทำให้ คนอิสราเอล ได้ทำไมครับ หลงติดตามพระของคน นะที่เขาแต่งงานด้วยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อันนั้นเป็นเหตุผลที่ทำไมพระเจ้าจึงห้ามพวกเขา ที่จะไม่ผูกพันกับ คนอิสราเอลคนคานาอันโดยผ่านทางแต่งงาน แน่นอนพวกเราคงได้ เรียนรู้ใน พระธรรม จากเปาโลที่เตือนเราว่าอย่าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า นะครับ แล้ว 4.2 ครับโดยการปฏิบัติและนมัสการพระอื่น นะครับการ เตือนที่ โยชูวา บอกกับอิสราเอลว่าถ้าเขาทำ นะแล้วจะมีผลอะไรที่เกิดขึ้นมาก อยู่ในข้อ 3 ประการด้วยกันคือศัตรูจะมานะ สิ่งร้ายจะมา และพระพิโรธจะมา แล้วพระคัมภีร์ใช้คำ หลายครั้งด้วยกันที่พูดในทำนองลักษณะที่ว่าจนกว่าท่านจะพินาศในข้อที่13จนกว่าท่านจะ ทำไมครับพระเจ้าจะทรงทำลายท่านเสีย ในข้อที่15และท่านจะพินาศไป ในข้อที่16ดังนั้นพระเจ้า ได้พูดผ่านทางโยชูวาบอกอย่างชัดเจน และเตือนพวกเราทุกคนด้วยเช่นเดียวกันที่เราดำเนินชีวิตใน ปัจจุบันนี้ เราจะต้อง ระมัดระวังที่ เราจะไม่ละทิ้ง พระเจ้าของเรา โดยผ่านทางพิธีการสมรสแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อ หรือ นะครับ เราเอง มีปัจจัยของพวกเราทิ้งพระเจ้าและไปปฏิบัติพระอื่น ขอให้สิ่งนี้นั้นอยู่ห่างไกลจากพวกเราเพราะเรารู้ว่า ถ้าเราทำผลจะเกิดขึ้นอะไร สิ่งหนึ่งที่ให้ข้อคิดที่ดีมากที่คำพูด นะครับที่โยชูวาพูดในข้อที่14กับข้อที่15นะนี่เนี่ยข้าพเจ้ากำลังจะตายแล้วพวกท่านทราบในจิตใจของท่านแล้วว่าไม่มีสิ่งดีสักสิ่งเดียวที่พระยะโฮวาพระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านจะล้มเหลวไปสำเร็จทุกอย่าง ไม่ว่าไม่มีสักอย่างเดียวที่ล้มเหลว สิ่งที่ดีทุกอย่างที่พระเจ้าสัญญาสำเร็จ สิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยะโฮวาของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่านสำเร็จเพื่อท่านอย่างไร สังเกตนะพระยะโฮวาก็จะทรงนำสิ่งร้ายมาถึง ท่านจนกว่าพระองค์จะทำลายท่านเสียจากแผ่นดินด้วยซึ่งพระยะโฮวาพระเจ้าของท่าน ประทานให้แก่ท่านเช่นเดียวกัน หมายความว่าพระเจ้าทรงยุติธรรมและสัตย์ซื่อทำสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญา ว่าพระเจ้านำผล ที่ดีสิ่งที่ดีถ้าเขาเองเชื่อฟังติดตามพระยะโฮวา เช่นเดียวกันพระเจ้าก็ยุติธรรมและสัตย์ซื่อที่จะทำตามคำสัญญาว่าถ้าเขาทอดทิ้ง นะครับพระองค์ก็จะทรงทำไมครับ ทรง ทำลายพวกเขาเช่นเดียวกัน อันนั้นคือสิ่งที่พระเจ้าพูดกำชับ และเตือนพวกเราทุกคน ให้ระวัง นะครับข้อคิดใคร่ครวญ นะครับเราไปคิดถามว่าคำว่าพระยะโฮวาพระเจ้าของท่านพูดกี่ครั้งด้วยกันที่ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ตอนนี้และ อะไรคือสิ่งที่พระคัมภีร์ต้องการที่จะบอกกับพวกเราจากถ้อยคำ ประโยคนี้ ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน